ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอลิเวอร์พูลเดินเครื่องล่าแชมป์พรีเมียร์ลีกสมัย ยี่สิบเอ็ด เล็งรวบ สาม สตาร์บอร์นมัธเสริมทัพลิเวอร์พูลเตรียมยกเครื่องขุมกำลังลุยป้องกันแชมป์พรีเมียร์ลีก สองพันยี่สิบห้าถึงสองพันยี่สิบหก โดยหมายตาคว้า สาม แข้งบอร์นมัธทั้งมิลอสเคอร์เคส ดีนฮุยเซ่นและอองตวนเซเมนโยเสริมทัพพร้อมแผนสำรองหากดิวล่ม ลิเวอร์พูลประสบความสำเร็จคว้าแชมป์ลีกเมืองผู้ดีเป็นสมัยที่ ยี่สิบ เทียบเท่ากับแมนเต็ดแล้ว และทันทีที่ทีมของอาร์เนอร์ สล็อตปิดจ็อบได้อย่างรวดเร็วก่อนจบซีซั่น พวกเขาเริ่มมองหานักเตะใหม่มาร่วมทีมแล้วเพื่อพยายามป้องกันแชมป์ในซีซั่นหน้าต่อกรณีดังกล่าวเดลิเมลรายงานเมื่อ ยี่สิบเก้า เมษายนว่าหงส์แดงจะมีการยกเครื่องครั้งใหญ่หลังจากซัมเมอร์ก่อน พวกเขาใช้จ่ายแบบมัธยัสถ์แต่ซัมเมอร์นี้เจ้าของทีมพร้อมทุ่มเงินให้กุนซือดัตช์ช้อปปิ้งแบบไม่ยั้งเนื่องจากเชื่อว่าสล็อตจะโละนักเตะทิ้งหลายรายโดยเฉพาะดาวินนูนเยส อีกทั้งเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์น่าจะลงเอยกับเรอัลมาดริดเช่นกัน สื่อเจ้าดังกล่าวเผยว่าหงแดงหมายตาคว้าสามนักเตะทีมบอร์นมัธมาเสริมทัพ โดยก่อนหน้านี้พวกเขาตกเป็นข่าวกับมิลอสเคอร์เคสและดีนฮุยเซนสองกองหลังเดอะเชอรี่อยู่ก่อนแล้ว แต่ล่าสุดทีมดังของถิ่นแอนฟิลด์ให้ความสนใจอองตวนเซเมนโยกองหน้าของถิ่นไวทาลิตี้สเตเดียมเพิ่มอีกราย อย่างไรก็ดีเชื่อว่ามีความเป็นไปได้ไม่มากที่หงแดงจะเหมาเซ็นสัญญากับ สาม ดาวเตะทีมบอร์นมัธเนื่องจากฮุยเส้นตกเป็นเป้าหมายของเชลซีและเรอัลมาดริดเช่นกัน ขณะที่ทีมของกุนซืออันโดนีอิราโอลาไม่น่าจะยอมเสียกำลังสำคัญเยอะเกินไปและส่อแววรั้งตัวเซเมนโยเอาไว้ด้วยเหตุนี้ลิเวอร์พูลจึงมองหาทางหนีทีไล่เอาไว้เช่นกันโดยหากพลาดได้ตัวศูนย์หน้าทีมชาติกาหน้าพวกเขาจะหันไปทาบทามอูโกเอกิติเกดาวยิงเลือดน้ำหอมวัย ยี่สิบสอง ปีของทีมไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ต ไปซิรานักข่าวฟุตบอลอเมริกาใต้ออกมาเปิดเผยว่าสโมสรลิเวอร์พูลเตรียมจัดการประชุมเพื่อเจรจาเรื่องการต่อสัญญาฉบับใหม่ของหลุยส์ ดิอาซตามที่นักข่าวชาวโคลอมเบียรายงานล่าสุดว่าในอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้านี้ลิเวอร์พูลและลูโช ดิอาซจะมีการพบกันเพื่อหารือเรื่องการต่อสัญญาฉบับใหม่ของเขาและดูว่าการเจรจาจะดำเนินไปอย่างไรผู้เล่นยังไงต้องการอยากที่จะเล่นให้กับสโมสรแห่งนี้ต่อไปอีกหรือไม่ก่อนที่จะทำการตัดสินใจในทิศทางของสโมสรอีกครั้งในซัมเมอร์นี้ความตั้งใจแรกของลิเวอร์พูลก็คือพวกเขาต้องการอยากที่จะเก็บดิอาซเอาไว้กับทีมต่อไปให้ได้ในที่สุดสำหรับการเจรจาพูดคุยในครั้งนี้ซึ่งสัญญาปัจจุบันตอนนี้ปีกซ้ายทีมชาติโคลอมเบียวัย ยี่สิบแปด ปีรายนี้นั้นอยู่ในอันดับที่ สิบเจ็ด ของรายชื่อผู้เล่นที่ได้รับค่าเหนื่อยสูงสุดของสโมสรและสัญญาของเขาจะสิ้นสุดลงในปี สองพันยี่สิบเจ็ด ในฤดูกาลนี้ดิอาซก็มีฟอร์มการเล่นที่ยอดเยี่ยมในการยิงไปแล้ว สิบหก ประตูกับอีก ห้า แอสซิสต์ซึ่งถือเป็นสถิติที่ดีที่สุดของเขาตั้งแต่ย้ายมาอยู่กับสโมสรในเมอร์ซี่ไซด์อีกด้วย ลีออนโทมัสนักข่าวจากสกายสปอร์ตเปิดเผยว่าแผนดำเนินการเสริมทัพความแข็งแกร่งของสโมสรลิเวอร์พูลนั้นเริ่มต้นไปแล้วลิเวอร์พูลจะไม่หยุดนิ่งในช่วงซัมเมอร์นี้และนอนนิ่งอยู่บนชื่อเสียงของแชมป์พรีเมียร์ลีกสโมสรจะยุ่งอย่างมากอยู่กับตลาดซื้อขายนักเตะและเสริมความแข็งแกร่งให้กับทีมของพวกเขาต่อไปเรื่องนี้สามารถยืนยันได้ถึงการเดินทางมาของจอห์น ดับเบิลยู เฮนรี่เจ้าของสโมสรและเหล่าบรรดาทีมงานและบอร์ดบริหารทั้งหมดในวันอาทิตย์ที่ผ่านมาและดูเหมือนว่าเป้าหมายในบางตำแหน่งที่พวกเขาต้องการนั้นก็มีการดำเนินการเริ่มต้นกระบวนการในการเจรจาเบื้องต้นกับทั้งเอเย่นของนักเตะและสโมสรต้นสังกัดของผู้เล่นไปบ้างแล้วด้วยเช่นกัน เดวิดออสตินจาก The Athletic เอฟ ซี Podcast ยืนยัน ตราบใดที่เทรนต์อเล็กซานเดอร์โนยังไม่เซ็นสัญญาอย่างเป็นทางการลิเวอร์พูลก็ยังคงไม่หมดหวังที่จะโน้มน้าวให้เขาเซ็นสัญญาฉบับใหม่กับพวกเขา แม้ตามรายงานจากสื่อในสเปนจะรายงานตรงกันทุกสื่อว่าเรอัลมาดริดนั้นประสบความสำเร็จในการคว้าตัวแบ็คขวาแชมป์พรีเมียร์ลีกวัย ยี่สิบหก ปีรายนี้ไปแล้วในช่วงเดือนมกราคมที่ผ่านมาและเหลือเพียงแค่การเซ็นสัญญาแบบเป็นทางการเท่านั้นแต่ล่าสุดออสตินนักข่าวเทียร์หนึ่งจาก The Athletic เปิดเผยว่าตราบใดที่เทรนยังไม่มีการเซ็นสัญญาเป็นลายลักษณ์อักษรประตูบานนั้นก็ยังคงจะแง้มๆออกมาเล็กน้อยอยู่บ้างสำหรับโอกาสของหงส์แดงในเวลานี้ เดวิดออสตินจาก The Athletic ยืนยันลิเวอร์พูลกลายเป็นทีมเต็งที่มีโอกาสในการคว้าตัวดีนฮุยเซ่นกองหลังดาวรุ่งวัย ยี่สิบ ปีจากบอร์นมัธในช่วงซัมเมอร์นี้หงแดงเป็นแฟนตัวยงของกองหลังทีมชาติสเปนรายนี้มาตลอดจากที่ผ่านมาแต่ก็มีทีมอย่างเชลซีและอาร์เซนอลด้วยที่แสดงความสนใจอยู่เช่นเดียวกันแต่ดูเหมือนว่าการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกของลิเวอร์พูลจะเป็นเครื่องหมายที่ยืนยันความสำเร็จในอนาคตของนักเตะได้หากว่าเขาตัดสินใจที่จะย้ายมายังถิ่นแอนฟิลด์ของพวกเขาในอนาคตข้างหน้านี้ นอกจากนี้ผู้เล่นของบอร์นมัธอย่างมิลอสเคอร์เคสก็อยู่ในความสนใจจากลิเวอร์พูลมาตลอดเช่นกันแต่พวกเขาอาจต้องปล่อยแบ็กซ้ายออกไปจากทีมก่อนหนึ่งคนเพื่อเปิดทางให้แบ็กซ้ายคนใหม่ย้ายเข้ามาแทนที่ ดีนี่ฟันธงลิเวอร์พูลควรสอยกองหน้ารายนี้รับรองการันตีแชมป์ห้าปีติดทรอยดีนี่อดีตกองหน้าวัตฟอร์ดเชียร์ให้ลิเวอร์พูลเดินหน้าทุ่มเงินไปดึงอเล็กซานเดอร์อีซักหัวหอกนิวคาสเซิลยูไนเต็ดโดยเชื่อว่าจะช่วยพาทีมคว้าแชมป์ต่อเนื่องไปอีกห้าปีข้างหน้าได้อย่างแน่นอนลิเวอร์พูลผงาดคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ถึงสองพันยี่สิบห้า ได้เป็นที่แน่นอนแล้วแม้ยังเหลือโปรแกรมอีกสี่นัดก็ตามและมีข่าวกับอีซักหลังซอแวลปล่อยดาวินนูนเยสกองหน้าอุรุกวัยออกจากถิ่นแอนฟิลด์ในช่วงซัมเมอร์นี้ ดีนี่ที่เวลานี้ไปทำหน้าที่วิเคราะห์เกมให้ทอล์กสปอร์ตสื่อกีฬาเมืองผู้ดีแสดงความเห็นว่าลิเวอร์พูลมีข่าวกับอเล็กซานเดอร์อิซักด้วยถ้าพวกเขาได้ตัวเข้ามาก็มอบตำแหน่งแชมป์ให้กับพวกเขาไปอีกห้าปีข้างหน้าได้เลย พร้อมนี้ในเรื่องการถอดเสื้อและแสดงข้อความทางศาสนาบนเสื้อกั๊กในของเขาในเกมที่เอาชนะท็อตแนมฮอสเปอร์เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมากฎของ เอฟ เอ มีการระบุเอาไว้อย่างแน่ชัดเลยว่าห้ามไม่ให้นักฟุตบอลแสดงข้อความทางศาสนาหรือประโยคหรือข้อความบนชุดแข่งหรือเสื้อกั๊กด้านในของพวกเขาในระหว่างการแข่งขันหรือฉลองการยิงประตูและล่าสุดตามรายงานจากสื่อดังของอังกฤษก็ระบุว่าโคดี้กัคโปกองหน้าของลิเวอร์พูลจะรับการตักเตือนจากสมาคมฟุตบอลอังกฤษหรือ เอฟ เอ เกี่ยวกับข้อบังคับขององค์กรหลังจากแสดงข้อความทางศาสนาบนเสื้อของเขาในระหว่างที่ทีมของเขาเอาชนะสเปอร์ไปได้ในวันอาทิตย์ที่ผ่านมาสรุปสั้นๆเข้าใจง่ายๆก็คือไม่แบนไม่โดนปรับแค่ตักเตือนและสั่งให้กัคโปนั้นไปอ่านรายละเอียดของกฎที่ เอฟ เอ ระบุเอาไว้ให้เข้าใจมากกว่านี้ อาร์เนอร์ไม่รั้งเอาไว้ห้าแข้งลิเวอร์พูลซอโดนเทหลังได้แชมป์พรีเมียร์ลีก โจโกเมส นับตั้งแต่ก้าวเข้าสู่ปี สองพันยี่สิบห้า โกเมสลงสนามไปได้แค่ สิบเอ็ด นาทีเท่านั้นในเกม เอฟ เอ คัพรอบสี่นัดบุกไปพ่ายพีมัดหนึ่งต่อศูนย์เมื่อเดือนกุมภาพันธ์จากปัญหาเจ็บกล้ามเนื้อหลังต้นขาซ้ำแล้วซ้ำอีกส่งผลให้ปราการหลังวัย ยี่สิบเจ็ด ปีซึ่งยังไม่เคยยิงประตูได้เลยแม้แต่เม็ดเดียวตลอดอาชีพพ่อค้าแข้งไม่น่าจะรับใช้ถิ่นแอนฟิลด์ต่อไปในซีซั่นหน้า เจเรลคอนซาจะว่าไปแล้วเด็กปั้นของลิเวอร์พูลซอแววมีอนาคตที่สดใสไม่น้อยแต่ชัดเจนเช่นกันว่าสล็อตอาจไม่ได้มองแบบนั้นเนื่องจากเขาไม่เลือกส่งแผงหลังวัย ยี่สิบสอง ปีลงสนามมากอย่างที่ควรจะเป็น ไทเลอร์มอร์ตันเป็นเด็กปั้นอีกรายในอะคาเดมี่แต่เช่นกันที่กองกลางวัย ยี่สิบสอง ปีอาจต้องย้ายสโมสรเนื่องจากสล็อตไม่ได้คิดปลุกปั้นให้เขาก้าวขึ้นมาเป็นกำลังสำคัญของทีมในอนาคตควีวินเคลเลเฮอร์หลังจากอลิสซอนฟิตสมบูรณ์สล็อตเลือกส่งนายทวารทีมชาติบราซิลกลับมาเฝ้าเสาตามเดิมโดยเขายืนยันอย่างชัดเจนว่าจอมเซฟวัย สามสิบสอง ปีคือประตูมือหนึ่งของสโมสร เฟเดริโก เคียซ่าสล็อตเซ็นสัญญาดึงเคียซ่ามาสวมยูนิฟอร์มเรดแมชชีนกับมือหลังจากยูเวนตุสปักป้ายขายปีกทีมชาติอิตาลีในราคาที่ย่อมเยาจนในที่สุดกุนซือสกินเฮดอาจยอมรับอยู่ในใจลึกๆว่าคิดผิดที่เลือกคว้าสินค้าราคาถูกที่บาดเจ็บหนักมาร่วมทีมและไม่คิดส่งเขาลงบู๊มากพอจากเหตุผลทางด้านความฟิตอันทำให้เคียซ่าน่าจะต้องย้ายกลับถิ่นเกิดแม้เขาจะยืนยันว่าแฮปปี้ดีกับหงแดงก็ตาม หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับขอบ